สวัสดีครับเพื่อนๆครับผม วันนี้พบกันอีกแล้วครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาทานข้าวไหนดี ชมบรรยากาศก่อนครับเย็นๆครับผม นี่บรรยากาศครับผม นี่ครับ วิวบรรยากาศดีครับตอนนี้จอดรถพักอยู่ครับผม โน่นนะครับที่พักก็อยู่นู่นนะครับผม จอดรถพักอยู่นะครับผม อยู่ใกล้ๆกับที่ สถานที่ไอ สวนสนุกครับผม นี่ครับ นี่มานี่ผมกำลังเดินไปทานข้าวครับตอนนี้ ครับ บรรยากาศดีครับจอดรถพักครับตอนนี้ก็เวลาก็ เที่ยงพอดีครับผมดอกไม้สวยไหมครับเพื่อนๆ สวยครับ ร้านนี้แหละครับผมมันเป็นบ้านครับผม ที่เขาทำอาหารตามสั่ง นี่ครับผมหลังนี่แหละครับผมถึงแล้วครับเพื่อนๆ โอเคครับเราไปสั่งอาหารกันเลยครับผม
มาก
กะเพรา
นี่นะครับผม
กะเพราไอ้ปลาหมึกกับหมูอ่ะ
เมนูอาหารครับผมที่ผมสั่ง
กะเพราปลาหมึก
นี่ครับผม
จานหนึ่ง
กะเพรานะ
เมนูอาหารนะครับผมนี่น่ากินมากเลยครับ
อ่ะกะเพราปลาหมึกจานหนึ่งแล้วอะไรสอง
เอาหมึกหมูเนาะ
เพื่อนๆวันนี้ผมสั่งนี่แหละครับผมเนี่ย
สองจานเลยหมึกหมูอ่ะสอง
หมู
สามเลยก็ได้สามเลย
อ่าผัดกะเพราทะเลมั้ง
สามจาน
ไข่ดาวด้วย
ครับเนี่ย
โอเค
แล้วก็
นี่
ใจยัง
คราวนี้เราก็มาลงมือทานกันเลยนะครับผม
ผมบอกรถพี่พี่ไปธุระดิพี่ไม่ไปไหนเลยเหรอ
นี่ครับผม นี่ผัดทะเลรวมมิตรครับวันนี้กับไข่ดาวครับผม
พี่ไม่ทำงานตลอดเหรอพี่เลย มึงแล้วเที่ยงแล้วอ่ะ
ง่ายๆครับผม เรามาลงมือทานกันเลยครับผม
พี่เที่ยงพี่เติมน้ำมันสระบุรีห้าร้อย
นี่เราก็
ผมฟังแล้วดูยังไงเขาจะจับไม่เป็นไรหักไปเลย
ต้องหาพริกน้ำปลาใส่หน่อยครับ
ห้าร้อยเติมที่สระบุรี
ว่า
คือพันห้าผมเติมวันอาทิตย์วันวันเสาร์วันที่สี่
โอเค ราดเลยครับเพื่อนๆอืมกำลังหิวเลยครับกินข้าวเที่ยงครับข้าวเช้าครับ
ไอ้เหี้ย จริงๆนะที่อื่นอยู่มาเนี่ยเขาได้น้ำมันหมื่นหนึ่งปิดการเนี่ย
พิกัดก็มุ่งหน้าไปทางหน้าแฟชั่นไอแลนด์นะครับเพื่อนๆครับ
รู้ที่อื่น เขาให้บริหารเลยหมื่นหนึ่งเนี่ยคุณจะไปไหนอะไรยังไงเขาไม่ติด
ตอนนี้มานั่งกินครับ
คุณต้องทำงานให้ได้ให้พอ
โอเค ครับ
เก็บสอน นี่มันจับ มันไม่ใช่นี่ใครอยากทำงาน
อ้าวเรามาลงมือกันเลยครับผม
เนี่ย คือที่นี่มันทำงานดีผมพูดจริงหน้าโต๊ะไปนะโต๊ะ เขาให้
อ่าเรามาลงมือกันเลยครับเพื่อนๆอืม
ผมไม่
อืม
เนี่ยผมผมเติม
อืม อร่อยครับ
ตัวเลขคุณต้องทำให้ได้ ไปขายของเก็บเงินคุณต้องทำให้จบกระบวนการ คุณจะมา
จุกครับจุก
น้ำมันให้ฮะ เติมมันหลุดด้วยอย่างนี้เติมหมด
อืมฮึ
เขาที่เติมเติมเอาหักไปเลย
อืม
หมด ขอโทษนะน้ำมันหมื่นหนึ่งที่หลุดเพราะว่าหมื่นหนึ่งหมดตู้ได้หมดบาทแต่ที่นี่ถอดแบบนั้น ที่นี่ถอดแบบนั้น
เดี๋ยวไปเอาน้ำหมดครับ สั่งน้ำไว้ <laughs> คุณป้าลืมน้ำผมหรือยัง
อ้าว
นั่นไงนั่นไง <laughs> ปัดโถคุณป้า
ว้า ย ไปแล้
ผมกำลังจะจุกแล้วนะครับ
ว
<laughs> เดี๋ยวผมมาเอานะครับคุณป้า
จ้าจ้า
อืม คุณป้าทำกับข้าว ส่งน้ำครับแกลืม ครับผม
เออผมว่าจะไปพุทธบาท
ต้องไปย้ำเองหน่อยนึง
ไม่มี
โอเคครับ
ผมจะนอนจะไปเจอ
ทานต่อครับ
หาลูกค้าอยู่ พุทธบาท ไกลไหม พุทธบาท ก็ดูพุทธบาทเออเกียรติรอนะติดกันใช่ไหม
ทำแบบว่า
มันรัดไปหรือเปล่า ไม่รัดใช่ไหม
ฮะ
ไม่รัดใช่ไหม
ไม่ก็พอดี slim fit
ปุ๊กปิ๊กปิ้งเลย
ก็จะใหญ่สุดแล้ว เอ็กซ์ แอล ไม่มีใหญ่กว่านี้แล้ว
เนี่ย สั่งไปยังพี่
สั่งก่อนนะจะบอกให้ เอาเอา
สั่งไปแล้ว
โอเคไหม
ไข่ดาวครับผม
น้ำมีห้องน้ำพี่ครับ
กุ้ง
ฮะ นี่ครับ
อืม
นี่นี่นี่
อืม
ไปนั่น อย่าเห็นใจอย่าตกใจนะ
อ๋อ ยาโมยาโมยาโมโรงเรียนใช่ไหม ใช่ใช่ยาโมนะครับเป็นโรงเรียนเป็นโรงเรียน
นะ
โคราชครับ
ต้องระวังนะ
ใช่
ยายก็ทำเหมือนกันแต่ว่า
เที่ยวเลยดิ นะเที่ยวเลยดิ ไปเที่ยวได้เลย
อืม อร่อยครับเพื่อนๆ
ญาติญาติป้าเนี่ยเขาทำโควิด เลย
อืมเย็นนอกอากาศ อยู่ข้างทางครับ ที่มุ่งหน้าไปแฟชั่นไอแลนด์
เขาทำที่เขาอ่ะ
ดีแล้วแหละ ได้ได้
ยายกินยายอยู่
เนี่ยเที่ยวด้วยอะไรเดี๋ยวโทรหาอีกที
ลาวอ่ะ
ได้น้ำนะครับผม
ผมไม่คุยเยอะคุยเยอะเดี๋ยวกลายเป็นว่าเดี๋ยวจะซ้อมกันแล้วว่า
อืม
ผมเล่าโน่นนี่เยอะแล้ว
อืม
ที่เราก็ทำ
แก้วยี่สิบห้าบาทเพื่อนๆ
ไม่ทำให้ก็ทำไม่ได้คืออยู่ที่ตัวคนใช่ไหมทำได้ไม่ได้อยู่ที่ตัวคุณนะเอาง่าย
ครับผม หมดเกลี้ยงเลยครับเพื่อนๆ อิ่มแล้วครับวันนี้
ครับเนี่ย ไม่มีเยอะแล้วตอนเนี้ย ได้ผมบอกเฮียแล้วว่าของเข้ามาน้อย ได้เดี๋ยวรอดูก่อนว่าจะเข้ามาบ้าง
อืม อร่อยมากครับผมหมดเกลี้ยงเลยเพื่อนๆ
มันจะเยอะมันจะเยอะไหมครับ
โอเคครับ
พอบริษัทเขาบอกให้มาเข้าใจทำไมเขาถึงให้ความต่างแต่ว่า
สวัสดีครับผม เจออีกแล้วครับ อีกคนนึงครับนี่ครับนี่โอ้ยไปเดี๋ยวไปโอเคครับผม อิ่มแล้วเราก็ ไปที่รถเราครับตอนนี้ นี่ ฝนหนักขึ้นหนักขึ้นแล้วครับผม นี่ครับถนนกาญจนาภิเษก ที่จะมุ่งหน้าไป รามคำแหงครับตรงนี้ ตรงนี้ก็ไปรามอินทราครับ นี่ฝั่งนี้ไปรามอินทรา นี่ครับ ฝนกำลังลงครับนู่นนะเพื่อนๆกำลัง พากันจะทานข้าวครับผมแต่ผมทานแล้วครับ นู่นนะ โอ้ ใครอยากซื้อรถมาเลยนะครับประมูลรถครับดูครับ นี่เพื่อนๆเขาถูกหวยครับ เขาก็เลย จะพากัน กินน้ำแป๊บทรงเป๊ปซี่เขาเลี้ยงครับผมกินข้าวกันครับนี่ นี่ครับผมนี่ผลไม้ นี่นั่งพักผ่อนเย็นๆบ่ายๆโมงก็ออกแล้วครับผมบ่ายสองบ่ายสามนักเรียนเลิกครับ อืมเสียงมันอาจจะดังนะครับเพื่อนๆเพราะมันอยู่ใต้ทางด่วน โอเคครับผม จบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยครับ